สวัสดีครับพี่ๆ ป๊อบเงินโบราณนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เงินพดด้วงนะครับ ขนาดหนึ่งบาทนะครับผม ไปดูกันครับผม นะครับ ก็มีเงินพดด้วงเข้าอยู่จำนวนหนึ่งนะครับ เป็นพดด้วงขนาดหนึ่งบาทนะครับ อันนี้เป็นพดด้วงหนึ่งบาทรัชกาลที่สามนะครับ อันนี้รัชกาลที่สี่ นะครับ พดด้วงหนึ่งบาทรอสี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกเม็ดเล็กๆสมัยอยุธยาสุโขทัยนะครับ ตัวนี้ก็หนึ่งบาทรอสี่หมดเลยครับ นี่เห็นไหม อันนี้มีตัวหนึ่งหายากครับ พดด้วงตาตีครับนะครับพดด้วงตาตีหายาก อันนี้เป็นพดด้วงบัวยันอยุธยานะครับ ตัวนี้เป็นบล็อกโลมาหายากนะครับ อ่า อันนี้ก็หายากนะครับเนี่ย เป็นหนึ่งบาทรอสี่นะครับ เป็นบล็อก เป็นบล็อกสลึงมาตอกที่หนึ่งบาทนะครับ หายากจริงครับผม นี่ <coughs> แล้วก็ ไอตัวนี้ ตัวนี้เป็นสตังรูสองสี่หกสี่นะครับ ตัวนี้หายากนะครับ แต่ราคาไม่ไม่แพงนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับ เดี๋ยวผมมาทำคลิปแยกไว้ให้ต่างหากนะครับ นี่ครับ ให้ชมดูนะครับ อืม เข้าอยู่นิดนึงนะครับ พอได้ ซื้อเข้ามาบ้างนะครับ ราคาเบาๆนะครับ ราคาอยู่ ที่ประมาณ ห้าร้อยถึงแปดร้อยไม่แพงมาก จะแตกต่างกับพวกนี้นะครับพวกนี้ราคาหลักพัน อันนี้ราคาเบาๆ สภาพสวยๆนะครับ สมบูรณ์เลย นี่ก็กินกาแฟครับผม ดูครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศภูกระดึง วิวสวยๆครับ มากับรถคู่ใจ สำหรับคลิปนี้ก็ ไปแล้วครับผม เอามาให้ชมกัน พอหอมปากหอมคอนะครับ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนี่เอาให้ชมกัน เดี๋ยวทำคลิปแยกมาให้ดูนะครับ นี่บรรยากาศทางเข้าภูกระดึง ตรงสี่แยกนะครับ ไปแล้วครับพี่สวัสดีครับผม